กันโยก อ่ะอ่ะอ่ะ มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความหนาวท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคืนหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีเวลาของฉัน อยากอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปให้เธอก็รู้ทั้งหัวใจแต่ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาไม่พ้นบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ก็เพราะว่าคืนนี้ฉันรู้ฉันจะนอนฝันร้ายที่ฉันต้องกลับไปไม่มีเธอเคียงข้างฉัน นาฬิกาก็ไม่บอกเวลาวันโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีเวลาของเธอ อยากอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วันคือใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปให้เธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาไม่พ้นบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
วันนี้อยากให้ทุกคนอยู่ต่อพวกเรา Seasonfive ไปนานๆนะครับ เดี๋ยวจะรับหน้าที่บรรเลงและสร้างความสุขให้ทุกคนที่ไกลและเพลงครับ ทุกคนช่วยกันร้องได้ไหมครับ
วัยรุ่นอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัว ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาไม่พ้นบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ ใกล้เธอ อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไว้เธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อย่าได้คำว่ารักแทนคำว่ารักที่คนบนฟ้ารู้ดีคืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่กับเธอ คืนนี้ฉันได้ แล้ววันนี้ ให้ฉันได้
ไม่ได้สักทีเว้ย
มันยากนะ
รออยู่
ให้ฉันได้อยู่กับเธอ
เป็นงานจากสิงโตนำโชคนะครับผมก็แนะนำตัวกันก่อนไหมครับ
ได้เลยครับ
นะครับผมก็วันนี้นะครับพวกเรา Season Five นะครับสี่คนนะครับผมก็ปกติเราจะเล่นเป็นแบบว่า
เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้อันนี้เพื่อนมาหาปั๊บนี่นอกซีนเลยเขาแนะนำตัวอยู่
โอเคครับ
นะครับ ก็ปกติเราจะเล่นเป็นเต็มเต็ม band ครับ แต่วันนี้เขาบอกว่าเวทีเล็กนิดนึงก็เลยอยากให้มาในเวอร์ชันอะคูสติก
โอเค
นะฮะผมก็ขโมยเปียโนหลานมา
เอ้า
นะฮะ
ของเล่นเล่น
เล่นแล้วนิ้วหงิกตะกี้ที่เล่นผิดผิดเพราะมันไม่ถนัด
เพราะว่า
นิ้วอย่างเงี้ย
คีย์เล็กมาก
แคบแบบ
เหมาะกับเหมาะกับจักเลยครับ
แล้วทำไมครับ
เพราะจักมือเล็กหน่อย
อ๋อมือเล็ก
แล้ว
แล้วเรายังได้มือกลองสถิติมาช่วยตีนะ
ครับ
ส่วนผมนั้นก็เล่นกีตาร์นะครับ
ไม่ต้องบอก
บอกทำไมล่ะ
แล้ว
รู้เห็นอยู่
เอาแนะนำไม่แนะนำตัวกันสักหน่อยก็ดีนะ
ครับผม
ว่ามีใครชื่ออะไรกันบ้างนะครับ
ครับเพื่อ
ปกติจะได้ยินแต่ชื่อ Season Five นะครับ
ครับ
ก็อาจจะไม่ค่อยรู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ
ครับผมยังไงรบรบกวนคนที่เดินผ่านไปผ่านมาพอเราแนะนำตัวปั๊บเนี่ยช่วยช่วยช่วยกรี๊ดนิดนึงนะฮะเพื่อที่คนคนทั่วไปเขาจะได้ตกใจว่านึกว่าศิลปินต่างชาติมานะฮะเพราะจริงๆแล้วหลายคนสับสนมากครับระหว่าง Season Five กับศิลปินเกาหลีนะฮะ
อ่า
ตรงไหนครับ
เกาหลีเหนือนะ
ครับเหมือนเกาหลีเหนือนะฮะออกไปรบมานะฮะแล้วผมก็ต้องแนะนำตัวไหม
ครับ
ต้องแนะนำไหมครับ
แนะนำสั้นๆแล้วกันนะครับ
ครับผมเดี๋ยวทดสอบนะครับ สวัสดีครับผมจักครับ รอดแล้ววันนี้นะครับ เราก็รับเงินค่าจ้างกันได้
สวัสดีครับ ผมเอกนะครับ
เย้
เอาเอาพรมมาหน่อย
สวัสดีครับผมเจครับ
เดี๋ยว
ไปรับเงินเดี๋ยวไปรับเงิน
ว่าไงทำไมพี่เจถึงได้อ๋อเดี๋ยวไปรับเงินจ้างไว้นะครับผมชื่อเป่าครับ
ครับ ขอเสียงปรบมือให้พี่ติมือกลองกิตติมศักดิ์ของเราด้วย ครับผมปกติพวกเรา Seasonfive แต่ก่อนเราไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นดนตรีครับเพราะว่าพวกเราเป็นวงที่ร้องประสานเสียง
ครับ
ครับ
กันเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวขอร้องเพลงสากลสักเพลงหนึ่งเชื่อว่าทุกคนอาจจะเคยได้ยินนะครับผมถ้าใครร้องได้ก็ช่วยเราร้องด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ